มี พี เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าเรานี่นะแต่งงานแล้ว <laughs> คือสบายดีทุกคนสบายดี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่อีหล้าน้อยสาวลาวนี่ทุกคนแลงมื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดแนวกินให้ พี เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าจะมากินตำอะทุกคนนี่ตอนนี้เราก็ได้ตำเรียบร้อยแล้วคืออยากกินแบบแนวเปรี้ยวๆส้มๆนะทุกคนนี่มื้อนี้หั้นเราก็ได้ตำข้าวปุ้นแห้งนะทุกคนใส่หัวหอยที่อันหอยปังที่เราเก็บได้มื้อดูดหนองหั้นแหละแล้วก็มีตอนเลือดพร้อมนี่ป้าเป็นตาแซ่บขนาดเลยตำใส่หอมเปรย์นะทุกคนหรือว่าหอมเทพนี่มา
ไฟกับเขาเส้นไฟเนี่ย
ว่าสิบ่กินข้าวมื้อนี้หั้นนะแต่ว่ากินตำกินเส้นเก่าแต่ว่าหักตักข้าวมา
เอามันไป
จานน้อยหนึ่งเพื่ออุ่นท้องนี่มีต้มเป็ดพร้อมหุบน้ำร้อนๆอืม
เพื่อ
ซี้นเป็ดก็แซ่บแซ่บนี่ตัวนี้จะเป็นซี้นเป็ด
กิน
คลิปนี้จะมากินแบบอย่างเดียวบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอาคือว่าเลขถ้วยว่าออกสี่เก้า
อืม
อ้าว
แม่นบ่
อืมตำมีหลายโพดก็สิบ่เบิดกินผู้เดียว
น่าอยู่เลขไหม
บ่ลีถึกเลขว่ะ
เออ
เลขคุ้ยกูซื้อมันจะมาถือ
ตำอัน
มันมาแจก
อันนี้หั้นนะได้สูตรมาจากอันตอนไปกินอยู่วังเวียง
เอาถึงเลข
ตำข้าวปุ้นเราบ่เคยเอาหอมอันเปมาใส่จักเทื่อแล้วไปกินอยู่อันวังเวียงสั่งตำข้าวปุ้นแล้วเพิ่นตำข้าวปุ้นแห้งก็งงคือกันคิดว่าแม่นเพิ่นสิเอาข้าวปุ้นเปียกมาตำให้นะส่วนหลายบ่ค่อยอั่นบ่เคยกินตำข้าวปุ้นแห้งตั้งแต่ไปวังเวียงมาแล้วแม่นเฮ็ดตำกินตลอดแซ่บติดใจ
ไปไปไปต่อต่อ
พ่อไหมยาไม่ใช่แตกข้อ
อืม
เจ็บแขนน้ำ
หอมหอมตำใส่อันหอมเทพนี่นะ
โยนแหละเขาเรียกว่าเฮ้ยโยนไปไปโอ้ยอย่าเอา
โอ้ยแต่จะมีเกมเก็บมันสามชั่วโมง
หุบน้ำต้มเป็ดใส่
เออฟันมันหรือเปล่าขนาด
อืม
มาใส่กันคือกันปั๊บปันกับเขาครับ เออ
สิได้หั่นตอนเป็ดโซพี
เรื่องของเขาทหารสองสั่นเลย
เอฟซีละ ขออนุญาตเด้อ
ก็บอกไรเขาไปในมันมัน เป็นขั้วโรงเรียนเป็นขั้วประตู
อืม
ก็ไปสิเฮ็ดขั้วแอว
มันขนาด
เขาทหารมาเหรอเจ้าพูดกันด้วยเจ้า
อร่อย
มีขางผู้พะโล้ต่างหากต่างผู้ขั้วต่างหาก
ไปเอาเลยนะ
ไปเอาแล้ว
อืม โอ้ตาย โอ้ย นางอันนี้ อืม มาเห็ดกล้องตกลงใส่โต๊ะ
ไปได้
ที่บ่อยากให้แนวใด
นี่เห็นยัง
เอากระดูกให้แล่นนี่ไปพุ่นละ
โอ้ยชอบมา
ตกใจเบิดเมื่อกี้นี่มาเฟื่อเอาเพิ่นนั่นแบบมาเฮ็ดสินะเมียวเมียวแสนกล้องเฮาเฟื่อกล้องล่มเลย นี่ หัวหอย อันนี้ซอย ผ่าครึ่งเลยนี่หน่วยบางใหญ่
เอาไม่แก่
มาเบิ่งว่าสิหยาบหรือสิพลอย
โอ้ไม่เออว่าไม่ถูกแม่ก็จะทำให้ไปสูตรมันอยู่
อืม
เขาขายแน่ ไม่ได้เป็นกิโลเขาไปซื้อ เขาไป เนี่ยมันคือร้านคนเขาบ่ฮู้ที่แกนดอก
กุดๆเลย เสียงปืน
เออที่หนึ่งขาวเลย สอง สองเด้อ
คลิปนี้เอาลงตอนดึกบ่
นำคะแนนคะแนนเอาเงินไว้
ตอนนี้มัน แปดโมง แปดโมงสี่สิบละ
สองสาม
เอาลง ให้ พี เอฟ ซี อยากนำ
เข้ม
ว้าว
ผมแล้วอ่ะเขาถูกจึง
วันที่แปด
เน้นตัวเดิน ขอพักขอ
ส่วนที่งัววางมื้อสวยนี่ฮะ รู้สึกเจ็บแอวข้ามมาแล้ว
มามามาทุกคนมา
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พี เอฟ ซี มากินตำแล้วก็กินข้าวนั่ง ใบไปอยู่ผู้เดียว อืม
โอ้ยถึงตัวเอง
มีเรื่องหนึ่งที่จะมาเว้า ก็คือมี พี เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็เข้าใจว่าเรานี่นะ แต่งงานแล้ว <laughs> คืออย่างหนึ่งก็ตลกเลยทุกคน อาจสิเป็นญ้อน พี เอฟ ซี เห็นแหวนได้บ่ เพราะว่าเราหั้น ใส่แหวนอยู่อันเบื้องซ้ายนิ้วนางเนาะทุกคน แต่ความเป็นจริงแล้วหั้นนะ เราบ่ได้แต่งงานเด้อแต่ว่าแหวนหั้นนะต้องใส่ เพราะว่าเป็นแหวนที่แม่เอาให้ใส่ตั้งแต่ตอนสิบสี่ปี แหวนวงนั้นน่ะ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่สี่เก้า
ใส่ตั้งแต่ตอนสิบสี่ปี จนมาฮอดสิบเอ็ดก็ยังใส่คือเก่า
สี่ห้าสี่สอง
จนสิก้าวเข้าสิบสองปีละก็ยังใส่คือเก่าแหวนน่ะ ยังใส่ได้เสย แต่ว่าก็เริ่มอยากคับละ บางมื้อก็ถอดบางมื้อก็คันดุก็ใส่
เฮ้ย เดี๋ยว
แต่บ่รู้ว่าเพิ่นอั่นถือบ่ว่าขนาดบ่ทันได้แต่งงานแล้วเอาแหวนมาใส่หั้นนะ แต่ว่า ใส่มาแต่น้อยแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนสิบสี่ปี ว่าเรื่องแต่งงานนี่ก็คือสิอีกโดนอยู่ประมาณ เกือบฮอดสิบปีพู้นแหละ
เราจะว่าเกม
ไอ้รถ
เราจะว่าเกมโอ้ย
บ่ทันได้คิดอยู่ในหัวเลยเรื่องนี้นะ
หามัน
ตอนนี้ก็คือมีแต่สิหาเงินก่อน
ดี
คิดอย่างเดียวหาเงินให้ได้หลาย
เดี๋ยว
ใจหั้นก็อยากไปเที่ยวอยู่
ทางใส่ดี
ไปเที่ยว บ่อนไกลไกลหั้นนะ แต่ว่าเป็นคนที่ บ่มักการเดินทางแต่ว่าหั้กอยากไป สาเหตุที่บ่มักการเดินทางก็คือย้านเนาะทุกคน ตามที่เราเห็นข่าวคันขี่ยนต์ก็ย้าน ขี่รถก็ย้าน
ไปสุด
ย้านอีหลีเป็นคนขี้ย้านน่ะ ขี้ย้านเรื่องการเดินทาง ย้านนั้นย้านนี้ หลักๆเลยเดินทางด้วยยนต์นี่ย้านสุดๆ แล้วก็บ่คิดว่าจะขี่ยนต์ในชีวิตนี้นะ บ่ขี่ จะบ่ขี่เด็ดขาด
โอ้ยก็คือรถแล้ว
ไปได้บ่อนที่แบบ อืม สามารถไปด้วยรถไฟนี่สามารถไปได้ ตามที่ อั่น รู้มานี่ก็คือมีแต่ไทยแล้วก็จีน ที่สามารถเชื่อมรถไฟอะต่อจากลาวได้นี่นะ คันจะไปแท้แท้นั่นก็คือสิไปได้แต่สองประเทศนี้แหละ ประเทศอื่นคันบ่มีรถไฟไปหั้นนะก็คือสิบ่ไป แต่ว่าคันไกลก็บ่ไปอีกเดะ ย้าน คันขี่รถไฟโดนนี่ก็บ่กล้าคือกัน สูงสุดให้ไปประมาณสามสี่ชั่วโมง คันกายนั้นแล้วก็บ่อยากไปจึ้งอยู่หั้น ย้าน ไปอิหยังก็อย่า แต่ว่าอยากฮอดไวไว
บ่อยู่
แต่ว่าบ่แม่นยนต์นะ
สองสองสาม
ตลก แต่กี้แฮ่งบ่มักการเดินทางเลย ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่นะ อืม คิดอยากไปนั้นอยากไปนี่
เออเอาไปให้นะ
เพราะว่าอยากไปถ่าย อยากไปเห็น อยากไปเปิดโลกกว้าง แต่กี้บ่ทันได้เฮ็ด YouTube หั้น อื้อ อยากอยู่แต่เรือน อยู่แต่เรือนอีหลีบ่ได้ค่อยไปไส แล้วก็เป็นคนที่แบบบ่ได้ค่อยมีหมู่หั้นนะ บ่ได้ออกสังคม รู้สึกว่าการอยู่เรือนนี่รู้สึกว่ามันมีความสุขกว่าออกไปนอก ไปหาหมู่ซุมแซวอิหยัง อื้อ บ่มักเลย คนละเรื่อง แล้วก็เป็นคนบ่กินเบียร์พร้อม บ่กินเบียร์บ่กินเหล้า เคยลอง ตอนดองเอื้อยหั้น เคยลองที่จะกิน ดองเอื้อยก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้ อั่น แต่งเครื่องแต่งหน้าอิหยังจัดเต็มหั้นนะ ก็เลยเว้าว่าสิลองเมาใส่ดองเอื้อย เพราะว่าเอื้อยก็เป็นเอื้อยกกเดะ ว่าสิลองเมาใส่ดองเอื้อย ก่อนมื้องานหั้นประมาณสองสามมื้อหั้นนะ ซ้อม ซ้อมกินเบียร์ เทื่อนั้นจะเป็นครั้งแรกเลยที่กินเบียร์ ซ้อม กินไปได้แต่จอกเดียว จอกเดียวหั้นก็บ่แม่นว่าสิกินไปได้ง่ายง่ายเดะ แล้วก็สัญญากับตัวเองเลยเลย บ่แม่นสัญญาดอกแบบ จื่อในใจตัวเองว่า อื้อ สิบ่กินเลย ตลอดชีวิตสิบ่กิน รู้สึกว่ามันบ่ได้แซ่บอะนะ กินแล้วแบบมันโคตรฝืนเลยแบบกินแบบเข้าไปแล้วมันขม กว่าสิกินได้หั้นต้องมีต่อน ต้องมีต่อน หรืออิหยังก็อย่า ที่แบบกินแล้วเฮ็ดบ่ให้มันขมหั้นนะ ค่อยกินได้แล้วก็ คันมันฝืนตัวเองแล้วสิกินเฮ็ดหยังหั้นนะ ก็เออ ก็เซาเลย
เกี่ยวนะ
เหล้านี่แฮ่งบ่ใกล้เลย มันขิว ไผสิว่า อั่น บ้านนอกก็อย่าเด้อ บ่กินเหล้ากินเบียร์นะ เว้าเรื่องเคยหั้นเคย แล้วก็สิบ่กิน กินแต่ส่ำนั้นแหละจอกเดียว จอกเดียวในชีวิต <laughs> โคตรตลก เล่าเรื่องตัวเองมา ช่วงเรียนมัธยมก็คือบ่ได้ออกไปไสนำหมู่คือกัน มีแต่พ่อแม่ไปส่งโรงเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนแล้วพ่อแม่ก็ไปรับกลับเรือนเท่านี้แหละ <laughs> บ่ได้ไปไส
ใช่เลย ดูคงจับบ่ถือที่ลง
ฮะ
จับบ่ถือ
ไปคุณพูด
ตัวหมาน้อยก็มากัดกันอยู่นี่แหละ ก็ให้นั่งเล่าอยู่
ไผ
ผิดกันละหมาน้อยก็ได้ อืม รู้สึกว่าตัวเองตำหลายโพดบ่เบิด
ที่
อืม รู้สึกบ่เบิดข้าวก็บ่เบิดตักมาหลาย
เอาแล้วโต
อยู่นอกเพิ่นพากันตีบุ้น